โกนหัวเข้าวัดเสียเธอที่จ้า บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้าคงเสีย ชื่อกองมาเดิน ของคนพาลนักเลงบางเห็นก็เป็นคนเก่ง เพ่งเร่งรังเกียจเอียดยา ไปพบคนร้ายจึงได้ มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นลอง เราก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรี กู เห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเล่า ลือ โอ้ วัยรุ่นเอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่อโอช ว่าจะโก ล้างมือก่อนโก นั้นเป็นคนดื้อโกคือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคที่โก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร โก คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดี มาบวชร่วมบุญ โอ้วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝาก บวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่อโจ ว่าจิโก ล้างมือก่อนโก นั้นเป็นคนดื้อ โกคือผู้ชายที่ ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่ แน่นอน นาคที่โก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร โก คงได้แฟนดี พวกน้องน้องและพี่ หวังดี มาบวชร่วมบุญ
อ่าที่จบเพลงไปแล้วนั้นนะครับ เราได้ทดลองกับ power นะครับ แปดพัน คิว ตัวนี้นะครับ ข้างหนึ่งขับเบสดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ไว้ ห้า นิ้วนะครับ สองดอก ส่วนอีกข้างหนึ่งเราขับเป็นเสียงกลางนะครับ อ่าคาเนะหกร้อย วัตต์นะครับ สองดอก แล้วก็เสียงแหลมไดสี่สี่ศูนย์พร้อม network นะครับ ก็ง่ายๆเลยข้างหนึ่งเบสข้างหนึ่งกลาง อย่างละสอง พอเล่นได้ และราคาไม่แรงด้วยนะครับ ตัวนี้เสนอและแนะนำเลยนี่ต้องขอขอบคุณป๋า ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ ที่พากันมาอุดหนุนนะครับป๋าก็มาบ่อยแล้วนะครับ มาบ่อยแล้วมาทีไรก็เอาปลามาอุดหนุนอ้าวเอาปลามาให้ผมกินอ่ะเต็มคันรถเลย แซวเล่นอันนี้เจ้าของบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ ก็วันนี้ป๋าอุดหนุนอะไร mix นะครับ mix ทาดานะครับ ตัวนี้จะเป็นหก channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ไมค์ห้า หก สเตอร์ก็คือสเตอร์ก็คือช่องเปิดเพลง effect bluetooth USB ส่วน power ตัวนี้ นะครับ แนะนำเลย ถ้าท่านใด มีงบไม่ถึงหมื่นมาหาเรานะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท นะครับ ตัวนี้แน่น ๆ เลยนะครับ ก็ถ้าเป็น สิบแปด นิ้วก็ไซส์สองขวาสองก็คือจุกๆเลย นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สมสมกับราคา แต่ถ้าเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่ผมใช้ก็คืออาจจะหน่วงๆหน่อยแต่คือเล่นได้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ